การเรียนรู้ในยุคปัจจุบัน มีอยู่หลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นจังหวัดพื้นที่นำร่องนวัตกรรมทางการศึกษาด้วย
มาพบกัน วันนี้แสนดีใจ
ทำให้แต่ละโรงเรียนต้องตื่นตัวในการจัดการเรียนการสอน และที่โรงเรียนบ้านห้วยตามอญ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเอง ซึ่งอยู่ในพื้นที่ชายแดน ก็มีการจัดการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรมทางการศึกษาของโรงเรียนเช่นกัน ที่ยึดหลักของการสืบค้น และให้ลงมือทำได้ด้วยตนเอง
โรงเรียนห้วยตามอญของเราเป็นโรงเรียนที่ตั้ง ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาราวประมาณ สามสิบ กิโลเมตร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยนำนวัตกรรมทางการศึกษา Project Approach มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เป็นการบูรณาการเกี่ยวกับเรื่องของการจัดกิจกรรมโครงงานสำหรับเด็กเพื่อเพิ่มทักษะในกระบวนการต่างๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ฝึกทักษะในด้านของการคิดอย่างเป็นระบบ
ในส่วนของสายชั้นอนุบาลนะคะ เราก็นำนวัตกรรม Project Approach นะคะนำมาจัดในการเรียนการสอน จะเน้นเด็กเป็นสำคัญนะคะ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เรียนนะคะ ก็เป็นเรื่องที่เด็กสนใจ จะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเด็ก หลังจากที่เรียนไปแล้วคือชนิดและสายพันธุ์ของใบเตย เด็กๆได้สรุปความรู้แล้ว เด็กๆก็มีคำถามว่าประโยชน์ของใบเตยทำอะไรได้บ้าง คุณครูก็เลยคิดกิจกรรมก็คือไปสืบค้นโดยการเชิญวิทยากร หรือไปสืบค้นที่ห้องอินเทอร์เน็ต เด็กบางคนก็จะบอกว่าเป็นขนมจากใบเตย หลังจากที่เด็กๆได้ดูภาพดูอะไร เด็กๆก็มาจดบันทึก มิ้วดูจอใหญ่เลยค่ะ
น้องน้อยของพี่มีเชอร์รี่ตรงนี้ด้วย เค้กอันนี้โดนัท อันนี้หนูทำโดนัทใบเตย แล้วอันนี้ก็คือขนมญี่ปุ่นเค้ก อันนี้คือไอติมใบเตย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ขนมวุ้น ขนมวุ้น
และในทุกชั้นเรียนก็มีการบูรณาการใช้หลักสูตรนี้เช่นกัน เช่นในชั้นประถมศึกษาปีที่หกนี้ ก็มีการประยุกต์ใช้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ที่ทำให้นักเรียนได้สืบค้น และลงมือปฏิบัติได้จริงด้วย
ในกิจกรรมของชั้นป หก เนี่ยค่ะก็จะเป็นการเรียนรู้แบบโครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นโครงงานประเภททดลองนะคะ ก็คือจะจัดกิจกรรม จะจัดกิจกรรมให้เด็กเขาได้ไปสำรวจ เน้นการสืบเสาะของผู้เรียนค่ะ ให้ผู้เรียนค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง ซึ่งครูจัด ทำแผนการสอนนะคะ เป็นผู้ที่คอยกระตุ้น ให้คอยให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลช่วยเหลืออยู่ห่างๆ
โฟมเป็นขยะประเภทที่ แบบใช้เวลาย่อยสลายนานครับ หรืออาจจะไม่ย่อยสลายเลยก็ได้ แต่ถ้าใช้เวลาย่อยสลายก็ใช้เวลาย่อยสลายถึง สี่ร้อย ปีกันเลยทีเดียวครับ และ โฟมที่ละลายในน้ำมันเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นโพลิเมอร์ครับ และน้ำมันเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นสารอินทรีย์ครับ โดยสารอินทรีย์เป็นสารประกอบของสารไฮโดรคาร์บอนครับ และสารไฮโดรคาร์บอนเป็นสารประกอบของโมเลกุลไม่มีขั้วครับ จึงสามารถละลายกับโฟมได้ที่มีคุณสมบัติเป็นโพลิเมอร์ครับ แล้วก็น้ำมันของเราที่พวกเราได้นำมาทดลองก็จะมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันไปครับ ทั้งอายุการใช้งานหรือว่าการนำมาใช้งานต่างๆครับ กาวจากท้องตลาดอย่างนี้ ส่วนใหญ่เขาจะนำมาแปะกระดาษอย่างนี้ครับ แต่ถ้ากาวที่เรานำมาทำขึ้นเนี่ยเอาไปติดชามคูถังกระมังต่างๆได้ครับ แต่ถ้าเป็นกาวอะซิโตนเราอาจจะใช้กับงานไม้ครับ การสร้างจิตสำนึกที่ดีก็คือการที่เรานำโฟมมาทำเป็นกาวเพื่อลดมลพิษต่างๆครับ หรือว่าลดภาวะโลกร้อนด้วยครับ
กาวของหนูนะคะก็คือทำจากน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าห้านะคะ ก็คือผสมโดยโฟมที่เราเตรียมมาไว้นะคะ ก็คือผสมเสร็จแล้วก็จะได้กาวที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ประสิทธิภาพก็คือจะแตกจะแตกต่างกับของเพื่อนๆนะคะ สามารถจะติดกับสิ่งของแบบนี้ค่ะ เช่น ชามกะละมังคู่ถังแบบนี้ค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ กาวที่ทำจากโฟม ซึ่งโฟมจะเป็นขยะ เราจะใช้ตัวละลายทั้งหมด ห้า ชนิดได้แก่ หนึ่ง ทินเนอร์ สอง อะซิโตน สาม น้ำมันสน สี่ น้ำมัน อี ยี่สิบ และ ห้า น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ค่ะ ซึ่งเราจะนำมาเปรียบเทียบประสิทธิภาพความเหนียวและความหนืด การอุดรูรั่วของขวดพลาสติก ผลปรากฏว่ากาวน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะคะ จะมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด รองลงมาคือกาวน้ำมัน อี ยี่สิบ กาวทินเนอร์ กาวอะซิโตน และกาวน้ำมันสนค่ะ จึงสรุปได้ว่ากาวที่ทำจากโฟม ซึ่งจะใช้ตัวละลายต่างชนิดกัน จะมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันค่ะ
หลังจากที่เราได้นำกระบวนการ Project Approach มาใช้ เราก็จะนำไปต่อยอดนะครับ เพื่อให้สาธารณชนได้รับทราบก็คือเรามาจัดเป็นนิทรรศการ เพื่อเปิด บ้านนวัตกรรมนะครับ ให้กับชุมชนให้กับผู้ที่มีความสนใจได้มาเรียนรู้กระบวนการจัดการเรียนการสอน Project Approach ของเรานะครับ
และนี่ก็คือหนึ่งในกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่โรงเรียนชายแดนอย่างโรงเรียนบ้านห้วยตะมอน อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ที่ได้นำเอานวัตกรรมการเรียนการสอนมาปรับใช้ให้เข้ากับยุคสมัย และการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์กับพื้นที่ และนักเรียนได้ใช้ประโยชน์จริง ที่ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนสี่เหลี่ยมเท่านั้น